สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับครูจะมาสอนการแก้ สมการกำลังสองด้วยวิธีการแยกตัวประกอบนะครับอ่ะเดี๋ยวสอนอธิบายสามข้อนะครับแล้วนักเรียนก็ทำสามข้อข้อหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างของข้อที่หนึ่ง สองเนี่ยคือตัวอย่างข้อที่สองนะครับแล้วก็สามเป็นตัวอย่าง ของข้อที่สามมันจะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าเราจะแยกตัวประกอบอย่างไรนะครับมาดู อันนี้มันจะมีอยู่สองตัวนะครับมี x กำลังสองลบด้วย ยี่สิบ x แยกตัวหน้าแล้วก็แยกตัวท้ายครับ ตัวหน้า x กำลังสองก็คือ x x คูณ x เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น ยี่สิบ คูณ x เราก็ ตัวนี้ก็คือ x ลบด้วย ลบด้วยยี่สิบ นะครับลบด้วยยี่สิบเราดึงตัวประกอบออกมาคือ x มันมี x เหมือนกันดึงอยู่นอกวงเล็บก็จะได้เป็น x วงเล็บ x ลบยี่สิบอันนี้มาดูว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ไงเวลาเรานำตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าหรือตัวแปรอยู่ด้านหน้าเข้าคูณข้างในนะครับ x คูณ x เป็น x กำลัง สองเห็นไหมครับ x คูณลบยี่สิบก็ได้เป็นลบยี่สิบ x เห็นไหมครับเป็นตัวเดียวกันเราแยกออกมาได้เป็นอย่างนี้ แยกออกมาแล้วเป็น x คูณในวงเล็บ x ลบยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้เราก็ดูว่า x จะต้องเป็นอะไรที่จะทำให้คำตอบเท่ากับศูนย์ แน่นอน x ต้องเป็นอะไรครับ x ตัวหน้าจะเป็น ศูนย์ ศูนย์คูณกับอะไรก็ต้องได้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น x ก็คืออะไรนั่นเอง x เท่ากับศูนย์นั่นเองได้คำตอบแล้ว ถ้าเราเอาศูนย์เข้าไปแทนค่า ในสมการกำลังสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับศูนย์ อ่ะทีนี้มาดูข้อสอง เช่นเดียวกันครับ ให้นักเรียนแยกตัวประกอบก็คือ x กำลังสองก็แยกมาคืออะไรครับ x คูณ x ตรงกลางไม่ต้องสนใจดูตัวท้ายครับ ลบหก อะไรคูณกันได้ลบหก อ่ะมี ลบสามคูณกับสอง หรือ หรือ สามคูณกับ ลบสอง มีสองตัวนี้นะนะครับมีสองตัวนี้นะเพราะว่ามันต้องได้เป็นอะไรเป็นลบอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า ตัวไหนที่ทำให้ มันเท่ากับโจทย์ตรงนี้คือ x กำลังสองบวก x เท่ากับลบหกอ่ะเราได้ x สองตัวก็เป็นสองเล็บครับ x นี่ก็ x นี่คือเรามาจากตรงนี้นะตัวที่หนึ่งมาใส่ตรงนี้ตัวที่สองมาใส่ตรงนี้ อ่ะ ลบสามครูใส่อันแรกก่อนนะ ลบสามอันหลังเป็นสองก็คือเป็นอะไรบวกสอง อ่ะดูว่าเท่ากับ x กำลังสองบวก x ลบหกหรือไม่วิธีการตรวจคำตอบก็คือ x คูณ x ตัวนี้ นะครับได้เป็น x กำลังสอง x คูณสองก็เป็นบวก สอง x ลบสามคูณ x ก็เป็นลบ สาม x ลบสามคูณสองก็เป็น ลบ หก อ่ะทีนี้จับสองตัวนี้ข้างบน กับข้างล่างนี้มารวมกัน x กำลังสองบวก สอง x ลบ สาม x ลบหก สองตัวนี้นะครับ สามารถนำมา รวมกันได้ นะครับเพราะมีตัวหน้าสัมประสิทธิ์และตัวแปรแบบเดียวกันนะครับก็จะได้เป็น x กำลังสอง สอง x ลบ สาม x ได้ลบ x ลบหก เข้ากับตัวโจทย์ไหมไม่เข้าเพราะตรงนี้ x เป็นบวกตรงนี้ x เป็นลบเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ลบสาม และบวกสองเราก็เปลี่ยนตัวหนึ่งครับเป็นอะไรครับ บวกสามตรงนี้เป็นอะไรครับ ลบสอง อ่าเราก็กลับมาทำเหมือนเดิมครับอ่านี่ใช้ไม่ได้นะไม่ถูกนะ ดูนะครับดูนะค่อยๆดูนะครับ อ่าเหมือนเดิม x คูณ x ก็เป็น x กำลังสอง x คูณสองก็เป็น สอง x ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นลบ สามคูณ x ก็เป็น สาม x เป็นบวกนะ สามคูณลบสองเป็นลบหกอ่ะทีนี้เหมือนเดิม x กำลังสองลบ สอง x บวก สาม x ลบหกอ่ะตัวนี้รวมกันได้ ลบสองกับบวกสามก็เป็น บวก หนึ่ง x บวก หนึ่ง x เราไม่ต้องใส่เลขหนึ่งก็คือบวก x นั่นเอง ลบหกเห็นไหมครับตรงนี้ เท่ากับโจทย์แล้วแสดงว่าเวลาแยกตัวประกอบมาจะได้เป็น x บวกสาม คูณกับ x ลบสองเป็นสองเล็บนี้อ่ะทีนี้ สองเล็บที่คูณกันต้องเท่ากับศูนย์ แน่นอนครับ x จะต้องรวมกับสามให้ได้ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นวงเล็บนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์ อะไรก็ตามคูณกับศูนย์มันจะต้องได้ศูนย์เพราะฉะนั้นตัวนี้ x ต้องเป็นอะไร ลบสามวงเล็บนี้นะ ลบสามบวกสามเป็นอะไรศูนย์ศูนย์คูณกับอะไรก็ช่างมันก็ได้ศูนย์อ่ะดูวงเล็บนี้ วงเล็บนี้ x ลบสองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นอะไรลบสองเท่ากับศูนย์ก็คือสองนั่นเองสองลบสองเท่ากับศูนย์คำตอบของ สมการนี้ก็คือ x เท่ากับลบสามหรือ x เท่ากับสอง ทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์หรือทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์ก็ได้นะครับก็จะได้เป็น x เท่ากับลบสามกับ x เท่ากับสองอ่านี่คือข้อสองนะครับต่อไปข้อสามเช่นเดียวกันครับ แยกตรงนี้มาแล้วก็แยกตรงนี้ อ่าแยกตรงนี้ก็ได้เป็น สาม x คูณกับ x ตัวนี้มีแค่เจ็ดคูณกับหนึ่ง อ่ะมีข้อสองนะ มีข้อหนึ่งมีข้อสอง อันนี้ข้อสามครับเรื่องนี้มันจะค่อยยากขึ้นมานิดนึงนะครับค่อยๆดูย้อนก็ได้ลูกอ่ะ ทำไปต่อวงเล็บครับ สาม x อีกวงเล็บนี้ก็คือ x เจ็ดกับหนึ่งคูณกันให้ได้บวกก็แน่นอนครับบวกเจ็ดอันนี้ก็บวกหนึ่ง อ่ะลองทำเหมือนเดิม สาม x คูณ x ก็เป็น สาม x กำลังสองนี่คือตรวจคำตอบให้ดูนะ สาม x คูณกับหนึ่งก็เป็นบวก สาม x เจ็ดคูณ x ก็เป็นบวก เจ็ด x เจ็ดคูณหนึ่งก็เป็นเจ็ด สาม x กำลังสองบวก สาม x บวกกับ เจ็ด x เป็น สิบ x อันนี้เป็นเจ็ดเห็นไหมครับเข้ากับโจทย์แสดงว่าแยกออกมาแบบนี้ถูกต้องแล้ว นี่เราก็มาดูว่า ไอ้ตัวนี้ต้องเท่ากับอะไรนะ คูณกันต้องเท่ากับศูนย์ x ตัวนี้ต้องเป็นอะไร ที่รวมกับเจ็ดแล้วได้เท่ากับศูนย์ หรือ x ตัวนี้ต้องเป็นอะไรที่รวมกับหนึ่งได้เท่ากับศูนย์ อ่านดูตัวนี้ก่อนง่ายกว่าตัวแรกตัวนี้ เป็นบวกหนึ่ง เพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นอะไร ลบหนึ่ง ตัวนี้ x ต้องเท่ากับลบหนึ่งตัวนี้ล่ะ สามคูณกับอะไรได้ได้ลบเจ็ด สามคูณอะไรได้ลบเจ็ดสามคูณสองลบสองจะได้หก เพราะฉะนั้นสามคูณอะไรได้เท่ากับลบเจ็ด เขียนแก้สมการก็ได้ครับ สาม x บวกเจ็ด ตอนได้เท่ากับศูนย์อ่ะ นี่ได้เป็น สาม x เท่ากับ ลบเจ็ด นี่ก็หารสามนี่ก็หารสามเพราะฉะนั้น x เท่ากับลบเจ็ดส่วนสาม เราก็ตอบว่า x เท่ากับลบ เจ็ดเจ็ดส่วนสาม หรือใครตอบเป็นทศนิยมก็ได้นะครับ แค่นี้เอง นะครับก็จะได้คำตอบของสมการกำลังสองครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ทำสามข้อ